ทีนี้ก็มาอยู่ที่ ด้านหลังนะครับด้านหลังนี้ก็จะมีนะฮะโลโก้ของ Auto Left Tech นะตัวนี้เราขายยี่ห้อเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับตรงรุ่นของเขานะครับดึงลงมานะครับ ตัวนี้เสียงเงียบมากนะครับ ลงไปนะครับ ร้อยนะครับอีกหนึ่งครั้งนะฮะ เปิดด้วยมือดึงปกตินะครับท้ายนะครับ นะครับ สั่งด้วยรีโมทได้นะครับ ได้รีโมทเดิมสั่งเลยครับกดล็อกค้างไว้นะครับประตูลงเลยนะ ตัวนี้มีระบบกันหนีบด้วยนะครับ เสียงเงียบมาก นะครับอีกทีนะฮะ ด้วยรีโมทนะครับ มานะครับลูกค้าเปลี่ยนจอหน้านะครับจอเพดานตัวเดิมนะครับตัวนี้ส่งภาพนะครับมาอย่างจอด้านหลังนะครับ ดูจอด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็ มีใส่ประตูท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ Auto Left Tech เดี๋ยวรีวิวกันนะฮะตัวของ ตัวจอ Android นะครับตัวนี้เป็นสเปคนะครับ2 CPU นะครับ 3.2 GHz RAM 4 ROM 64 HDMI out นะครับ ตัวนี้มี DSP ในตัวด้วยนะครับก็ดูความเร็วในการทำงานนะครับผมสั่งนะครับ Big C นครสวรรค์ ทีนี้ผมสั่ง ทีเดียว2หน้าจอเลยนะฮะ เนี่ยแล้วก็
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังซาวันวยี 31 เดอะ
เรียบร้อยครับ การทำงานที่รวดเร็วนะครับเกิดจาก CPU และ RAM เป็นหลักนะครับส่วนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีผลประมาณ 30% ของเครื่องนะครับ ถ้าเครื่องเร็วนะฮะอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องเร็วมากก็ได้ครับ 4-10 เมกก็ถือว่าค่อนข้างลื่นไหลแล้วนะครับ ทีนี้เราสั่งเสียงได้2ฝั่งเลยนะฮะ การ์ตูนโดราเอมอน สลับครับ เซ็นทรัลลาดพร้าว นะฮะดูการ render นะครับ
มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวขวา
พร้อมทำงานนะครับ ก็จะสลับการทำงานให้ดูนะครับแบบนี้เลยนะฮะ เราจะไม่เปิดแอปรอไว้ก่อนนะครับ นะครับ control อะไรนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ นะครับ ตัวนี้สามารถเล่นแท็บด้านบนได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมปิดได้เบมกันนะ ตัวนี้ นะครับสั่งนะครับเรียกนะครับกล้องหน้านะครับ และกล้องข้างนะครับของ Pajero เดิมนะครับได้เลยนะครับ อันนี้ซุ้มล้อหน้าซ้ายนะครับ กลับมาระบบเดิมครับใส่เกียร์ถอยหลังครับ เรียกกล้องหน้าข้างซ้ายนะครับ ได้ปกตินะครับ โอเคครับใส่เกียร์ถอยหลังอีกทีครับ เส้นโค้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ คืนเกียร์ครับ ครบนะฮะจอเวลาหลังได้นะครับจอกล้องรอบคันเดิมได้นะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนนะครับนี่พร้อมหน้ากากหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็ทำงานค่อนข้างเร็วนะครับดังที่เห็นไปเลยนะครับเราก็จะลงพวกแอป ที่หาลงไม่ค่อยได้นะอย่างพวก Netflix เราก็ลงให้ลูกค้าไปนะครับทีวีลงทีวีออนไลน์นะครับก็ลูกค้าสนใจติดตั้งจอแบบนี้นะครับติดต่อ 0828633189 นะครับ